สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้ฉลองการกลับใจของนักบุญเปาโลนะครับวันเสาร์ 25 มกราคม 2025 ท่านนักบุญเปาโลเราทราบดีแล้วนะครับว่าท่านเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรนะครับท่าน เกิดมาในสมัยหลังจากพระเยซูเจ้านิดหน่อยนะก็เป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่กับบรรดาคณะสาวกแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับบรรดาสาวกนั้นแล้วก็ได้เป็นทหารรับจ้างอะไรต่างๆก็ว่าไป ทางโรมันตั้งแต่แรกก็ ต่อต้านศาสนาแต่ว่าหลังจากที่ท่านได้ รับอัศจรรย์และกลับใจแล้วท่านก็เป็นศิษย์เอกและเป็นอัครสาวกผู้ยิ่งใหญ่ที่เดินทางไปทั่วๆแล้วก็ประกาศข่าวดีประกาศความรักของพระองค์วันนี้ก็นำเอาบทเทศโดยนักบุญยอห์นคริสโสตมมาพูดถึงเปาโลนะครับก็บอกว่าเปาโลได้รับทนทุกสิ่งเพราะความรักต่อพระคริสต์เจ้านักบุญเปาโลเองได้ชี้ให้เห็นว่ามนุษย์เป็นใครธรรมชาติของเราช่างมีศักดิ์ศรีสูงส่งมากเพียงใดและมนุษย์เราสามารถมีคุณธรรมอะไรบ้างท่านได้ก้าวหน้าอยู่ทุกวันท่านคอยรบสู้กับพยันตรายที่ขู่กรรโชกท่านด้วยจิตใจเด็ดเดี่ยวที่ได้รับการฟื้นฟูอยู่ทุกวันดังที่ท่านเคยกล่าวว่าข้าพเจ้าลืมสิ่งที่ผ่านไปและมุ่งมั่นไปสู่สิ่งที่คอยอยู่เบื้องหน้าเมื่อท่านทราบว่าท่านจะต้องตายท่านได้เรียกบรรดามิตรสหายให้มาร่วมยินดีกับท่านและพูดกับพวกเขาว่าจงยินดีกับข้าพเจ้าเถิดเมื่อท่านเผชิญกับพยันตรายการถูกสบประมาทและการถูกข่มเหงท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าพอใจกับความอ่อนแอและการถูกดูหมิ่นถูกข่มเหง ท่านเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นอาวุธป้องกันความเที่ยงธรรมโดยแสดงให้เห็นว่าเรายังสามารถได้รับคุณประโยชน์มหาศาลจากเหตุร้ายต่างๆเหล่านี้ฉะนั้นท่านจึงไม่เคยพ่ายแพ้ต่อศัตรูของท่านเลยไม่ว่าที่ไหนแต่กลับทำให้เป็นชัยชนะด้วยความเบิกบานใจ ท่านถูกโบยตีได้รับการสบประมาทและการเหยียดหยามอยู่เสมอแต่ท่านก็รับชะตากรรมเหล่านี้ประดุจเป็นการเดินขบวนแห่งชัยชนะชูเครื่องหมายแห่งความมีชัย ไปทุกหนทุกแห่งอย่างภาคภูมิใจพลางขอบคุณพระเจ้าว่าขอขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราไปสู่ชัยชนะเสมอในพระคริสต์เจ้าดังนั้นท่านจึงยินดีรับการสบประมาทและการเหยียดหยามในการประกาศพระวรสารมากกว่าที่เราจะปรารถนาแสวงหาเกียรติยศชื่อเสียงซะอีกท่านแสวงหาความตายมากกว่าที่ปรารถนาจะมีชีวิตท่านยินดีเผชิญหน้ากับความยากจนข้นแค้นมากกว่าที่จะแสวงหาความร่ำรวยท่านเสาะหางานทำมากกว่าที่เราหาเวลาพักผ่อนแม้ท่านจะมุ่งสิ่งเลอเลิศแล้วก็ยังหาเป็นที่จุใจท่านไม่มีแต่สิ่งเดียวเท่านั้นที่ท่านกลัวและหลีกหนีนั่นคือการทำเคืองพระทัยพระเจ้าดังที่ มีสิ่งเดียวที่ท่านใฝ่หาคือกระทำให้เป็นที่พอพระทัยของพระเป็นเจ้า ท่านบริบูรณ์ด้วยความรักต่อพระคริสต์เจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับท่าน เมื่อท่านมีความรักนี้แล้ว ท่านก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีบุญยิ่งกว่าใครๆและปรารถนา และก็ปราศจากความรัก ท่านก็ไม่ปรารถนาจะเข้าอยู่ในบรรดาเจ้านายกษัตริย์หรือผู้มีอำนาจทั้งหลาย เมื่อท่านได้รับความรักมาครอง ท่านก็ปรารถนาจะอยู่ระหว่างผู้ต่ำต้อยที่สุด หรือในบรรดาผู้รับโทษมากกว่าจะอยู่ท่ามกลางผู้มียศถาบรรดาศักดิ์แต่ขาดความรัก มีความทรมานสำหรับการอยู่ประการเดียวคือต้องพรากจากความรักนี้ไป ซึ่งเป็นนรกและความหายนะสำหรับท่าน เป็นขุมแห่งความชั่วร้าย การพบความรักนี้ เป็นความชื่นใจเป็นชีวิต เป็นการได้ทั้งโลกมาเป็นกรรมสิทธิ์พร้อมกับทูตสวรรค์ ในปัจจุบันสิ่งที่จะมาในอนาคตและอาณาจักรและคำสัญญาการได้มาซึ่งพระพรทุกประการรวมกัน สิ่งใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับความรักนี้ท่านจะถือว่าไม่เป็นความเจ็บปวดและความชื่นใจ สิ่งที่สัมผัสได้สำหรับท่านคือสิ่งอนิจจังที่เหี่ยวแห้งไปเหมือนต้นหญ้า ทรราชหรือฝูงชนบ้าคลั่งที่มุ่งทำร้ายท่านก็ไม่ผิดกับตัวริ้นที่ทำอันตรายท่านไม่ได้ ความตายความทรมานการเบียดเบียนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะมากเพียงใดท่านก็ถือว่าเป็นเสมือนของเด็กเล่น และขอให้ท่านเพียงแต่ได้รับทนสักอย่างเพื่อพระคริสต์เจ้าครับพี่น้อง เราเห็นเนี่ยที่บรรยายมาทั้งหมดที่นักบุญยอห์นคริสอสโตโมบรรยายมาเนี่ยพูดถึงเปาโลเนี่ย ก็เป็นชีวิตของท่านหลังจากที่ท่านได้กลับใจแล้วนะแล้วท่านก็สำนึกแล้วก็ได้มั่นคงในความเชื่อต่อพระเยซูเจ้า แล้วก็ทนทุกอย่างแล้วก็เปาโลเนี่ยเองก็เป็นอัครสาวกเป็นประกาศก ในพระธรรมใหม่ที่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะครับเป็นผู้ที่เดินทางไปที่ต่างๆหลายรอบนะเดินทางสมัยก่อนไม่สะดวกสบายไม่มีเครื่องบินนะส่วนใหญ่ก็ไปเรือกันแล้วก็เดินบ้างไปเรือบ้างอะไรก็แล้วแต่ และทุกแห่งที่ท่านไปแล้วท่านก็ประกาศ แล้วก็ได้รับการต่อต้านได้รับการถูกจับเฆี่ยนตีในประวัติก็บอกว่าต้องเรือร่มจมอยู่ในทะเลลอยคออยู่ในทะเลและอื่น แล้วก็ถูกจับถูกชาวโรมันเนี่ยจับแล้วก็ถูกมาที่กรุงโรมใช่ไหมและสุดท้าย ท่านก็ถูกประหารเหมือนกัน ถูกตัดศีรษะนะนักบุญเปาโลก็ถูกฆ่า ตัดศีรษะวันนี้ใครที่เคยไปที่กรุงโรมก็เราจะเห็นก็มีมหาวิหารของท่านเป็นหนึ่งในมหาวิหารหลักของพระศาสนจักรคือมหาวิหารนักบุญเปาโลที่ก็บอกว่านักบุญเปาโลมหาวิหารนักบุญเปาโลนอกกำแพงคือไม่ได้อยู่ในกำแพงเมือง วาติกันแต่ว่าอยู่นอกกำแพงนั้นก็เป็นมหาวิหารหลักของพระศาสนจักรนั้นเปาโลจึงเป็นนักบุญเป็นประกาศกที่ยิ่งใหญ่ และดูว่าชีวิตของท่านนั้นจะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเพื่อชดเชยมั้งอาจจะเป็นอย่างนั้นสำหรับพ่อคิดว่าท่านอาจจะสำนึกในข้อบกพร่องที่ท่านทำตั้งแต่แรกไล่ล่าฆ่าฟันบรรดาคริสตชนต่อต้านพระเยซูและหลังจากกลับใจแล้วสำนึกแล้วท่านก็กลับใจจริงๆแล้วก็ทำหน้าที่โดยที่ไม่กลัวต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้นและผลที่สุดแล้วท่านก็ตายเป็นมรณสักขี รูปของท่านก็ยังอยู่ที่หน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรที่วาติกันใช่ไหมข้างหนึ่งนักบุญเปโตรอีกข้างหนึ่งก็เป็นนักบุญเปาโลก็คู่กันนะครับเป็นสองเสาหลักของพระศาสนจักรแรกเริ่มก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอท่านนักบุญ ได้ทำให้เราเข้มแข็งมั่นคงและก็เป็นแบบอย่างสำหรับเราที่เราจะได้ก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจในชีวิตของการเป็นคริสตชนเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ